การรวมตัวครั้งใหม่ ของคนที่ชื่นชอบในการตกชิงหลิว พวกเราเป็นนักตกปลานะครับที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมันก็มีแต่หมายธรรมชาติเป็นคลอง แล้วก็มีแค่ปลาหมอคางดำ ที่ระบาดอยู่ในตอนนี้ เราจึงมีความคิดนะครับที่เราจะรวมตัวกันเพื่อเดินทางออกไปค้นหาหมายธรรมชาติในต่างจังหวัด และเราก็ตกลงกันว่า เราสนใจที่จะไป หมายธรรมชาติอ่างเก็บน้ำ ในพื้นที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วการเดินทางของผมก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาประมาณตีสี่ ของวันหยุดสุดสัปดาห์ การเดินทางของพวกเราในครั้งนี้นะครับ ใช้เวลาเดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครถึงอำเภอหัวหิน ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ เมื่อถึงจุดหมายแล้วเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม
ทำไมหายใจแรงยังอะ
นี่นะ
มาขยักขย่อนกลัวเหยื่อหมด ได้ไม่ได้ก็ชังลงก่อนนะกูว่า
แปดโมง
สองโมงอะ
อืม
แป๊บเดียวเอง โอ้โหดูวิ่งเนี่ยนะหนุ่ม
อะไรที่ผม
ไม่ได้เกี่ยวด้วยนะ
แรงโคตรดี
โอ้โหเกี่ยวปลาใหญ่ เรียบร้อย พวกนั่งอยู่เรียบร้อยยินไหม ซอง ยิงอยู่ลูกไหนไม่รู้ หมูป่าลงแต่เช้า น่าจะ ไปนั่งห้างคืนแหละเช้ามาหมูลง หมูเยอะ แล้ว มันได้ปลาปิ้งอะกลางวันเนี่ย มีเกลือมาใช่ไหม
ไม่มีอะไรเกลือ
ปิ้งสดๆให้ เรียบร้อย โอ้โหตัวงามเลยอุ๊ย เฮียตัวใหญ่ เนี่ยอยู่มับเลย
มันมีแต่ตัวแค่เนี้ยเหรอ
ไอ้ไอ้ตัวใหญ่แม่งหลุด
ตัวใหญ่ปล่อย
เว้ย ปลาเกาะกลุ่มตรงหน้าผมมาเลยล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ยตัวดีด้วยอะ
ตัวละลายกันหมดเลย โอ้โหวัดเอาวัดเอา
เขาอยู่ครบของกูไม่เหลือสักตัวแหละตอนยกกระชังนะ ไปหมดกระชังรูมันใหญ่ สองเส้นสามเส้นนะรู
เอามาแล้วจานมาแล้ว เจ๊เขาเอาถ้วยมา อ่าวางโอ้เขามีหมูมาด้วยป้า ถ่ายรูปก่อนโอ้ยนี่มาตกปลาแล้วเนี่ย เรื่องขนมจีนวางเรื่องขนมจีน
ตักเนี่ยเดี๋ยวเฮ็ดให้ปูก่อนก่อน ถอดตั้งแต่จักทุ่มก่อน นะ หมู ตีหนึ่ง กลับมาแล้ว กลับมาหน่อยนึง ไปยี่ผม
อ๋อ
บ่มีเพื่อน
ตัวธรรมดาเด้ คอมันไม่ได้หรอก
ออกมาว่าสันไปตัดผมเมียด่าพ่อมตาย
โอ้กินกาแฟไปตกปลาไปตะหนุ่มเอ้ย ไหลหมดดอกไหลหมดดอก
มันไม่มีตัวใหญ่
ไหลหมดดอก สวยจัด ดวงมันไม่ มันไม่แสงไม่แสงหรอกดวงมันไม่แสงหรอก โอ้ย ขี้ขมขี้ขม
เขายาวหันแซ่บ
ที่โอ้ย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  ปล่อยอีกกูอะปล่อยอีก
เอามาทำแล้วนะต้มน้ำไปแล้ว
ตั้งมาตั้งมา ไปเอาของมา เอาของมาไป
นี่ไง อยู่นี่
เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งริมตลิ่ง
สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นหมายธรรมชาติที่ผม จะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้ง กับเพื่อนๆที่ชอบตกชิงหลิวด้วยกัน อาจจะมีสมาชิกหรือเพื่อนๆเพิ่มเติมมาอีกสักคนสองคน ผมก็ยินดีจะเป็นผู้นำนะครับในการ ออกทริปครั้งต่อๆไป ช่วงเวลาห้าโมงเย็นครับก็ได้ ผลงานพอสมควร ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้มีปลาใหญ่เข้ามาโฉบฉวยเหยื่อของพวกเราแม้แต่คนเดียว แต่ก็ยังมีปลาขี้ขมแล้วก็ปลาหมอตะกับนะครับ ได้เอากลับไปทำกับข้าว ไว้ต่อลมหายใจให้มีแรงทำงานในวันจันทร์นะครับ
เออตก